เอื้อย เอื้อยเคยได้ยินบ่ เรื่องตุ๊กตาผีสิงน่ะ ข้อยสิเล่าสู่ฟังเด้อ มีอยู่บ้านหลังหนึ่งทางแถวบ้านข้อยนี่ละ เพิ่นซื้อตุ๊กตามาจากตลาดเก่า ตุ๊กตาหน้าตาน่าฮักเด้ แต่มันมีแววตาที่แปลกๆ คืนแรกที่เอาตุ๊กตาเข้าบ้าน ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ อยากเล่นนำ ซั่นเด้ เจ้าของบ้านก็ว่าหูแว่ว พอตกดึกมาอีก ตุ๊กตานั่นย้ายที่เอง จากเดิมที่วางอยู่หัวเตียง ไปนั่งอยู่ปลายเตียง วันต่อมาลูกสาวเพิ่นมาเล่าให้ฟังว่า ตอนกลางคืน ตุ๊กตามันลุกขึ้นยืน แล้วก็จ้องหน้า แม่ หนูกะย้าน แม่เพิ่นก็ว่าบ่มีอิหยังดอกลูกหลาเอ้ย แต่ในใจก็เริ่มขนลุกแล้ว บ่กี่มื้อต่อมาของในบ้านเริ่มหาย ทีแรกนึกว่าขโมยขึ้นบ้าน แต่พอส่องกล้องวงจรปิดเบิ่ง โอ้ยแม่เจ้า ตุ๊กตามันย่าง มันหยิบของไปซ่อน สุดท้ายทนบ่ไหว เพิ่นเลยเอาตุ๊กตาไปถิ่มป่าช้า แต่เรื่องมันบ่จบง่าย